ผ้าทอมือถือเป็นมรดกทางภูมิปัญญาอันสำคัญของผู้คนในภาคอีสาน และหนึ่งในขั้นตอนสำคัญก่อนที่เส้นด้ายและเส้นไหมจะกลายเป็นผืนผ้าอันงดงาม นั่นคือการทอ
ผ้าทออีสานเนี่ยเราสามารถแบ่งเป็นประเภทได้ไหมคะว่ามันมีกี่แบบในยัง
อย่างที่เนี้ยก็จะส่วนมากจะเน้นของผ้าลุ่มน้ำโขงแล้วก็เราจะเน้นของหนองคายนะครับ อย่างหนองคายเนี่ยเราเรียกตามเทคนิค ก็จะมีจกยก ขิดมัดหมี่ ผ้าหนองคายเราจะมีอัตลักษณ์เฉพาะอยู่ 8 อัตลักษณ์นะครับ ก็จะมีผ้าสิ้นเราเรียกว่าสิ้นหมี่ข้อ คือมัดหมี่ให้เป็นข้อข้อ แล้วก็เอามาทอ
ค่ะ
นะครับเรียกว่าหมี่ข้อ สิ้นหมี่คั่นก็คือทอเส้นหมี่แล้วก็คั่นด้วยสีธรรมดาเรียกหมี่คั่น สิ้นหมี่ลวดก็คือทอลวดเดียวเลยเป็นผืนออกมาเป็นลวดลายอย่างนี้เรียกหมี่ลวดก็คือทอลวดเดียว เรียกว่าสิ้นมุกก็คือเทคนิคการทอก็คือการเหยียบมุกก็คือใส่ลายในเส้นยืนแล้วก็เหยียบพุ่งกระสวยให้เกิดลายเรียกว่าการยกมุก แล้วก็จะมีสิ้นทิวคำว่าทิวก็คือการใส่ลายทางเส้นยืนแล้วก็ทอออกมาก็เรียกสิ้นทิว แล้วมีสิ้นการก็คือใส่ลายทางขวางเหมือนกันแต่ว่าลายเขาจะช่องจะพอดีกัน
ค่ะ
แล้วผ้าสิ้นอีก2ชนิดที่มาจากต่างประเทศเราเรียกว่าสิ้นแฮกงแฮกงก็มาจากคำว่าแพรฮ่องกงหรือแพรจีน
อืม
ซึ่งหนองคายเป็นเมืองท่าค้าขายแล้วเนี่ยสินค้าจากเราเนี่ยทวนน้ำโขงขึ้นไปขายทางตอนเหนือขาลงมาก็เอาผ้าจากจีนลงมาแล้วก็มาต่อหัวต่อตีนคำเรียกว่าสิ้นแฮกงและอีกผืนหนึ่งเรียกว่าสิ้นมองตะกูสิ้นมองตะกูคือผ้าที่นำเข้าจากฝรั่งเศสสมัยก่อนประเทศลาวเนี่ยก็เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งเศสก็นำผ้ามาขายเราก็ไปซื้อผ้าจากฝรั่งเศสเนี่ยมาต่อหัวต่อตีนเรียกว่าสิ้นมองตะกูทั้งหมดก็มี8อัตลักษณ์ที่เป็นของเมืองหนองคาย แต่ละที่ก็จะมีวัฒนธรรมมาอย่างทางอีสานใต้เขารับมาจากทางเขมรของหนองคายเนี่ยมีความแปลกจากอีสานอื่นคือเรามีวัฒนธรรม2ล้าน2เวียง3วัฒนธรรม2ล้านก็คือมีความผสมล้านนากับล้านช้างเมื่อ450 ปีที่แล้วมาอยู่ที่นี่จนเราสร้างเป็นเมืองชื่อว่าเมืองพานพร้าวศรีเชียงใหม่ก็จะมีคนล้านนาจากเชียงใหม่ลงมาสอนทอผ้าเหมือนตีนจกของทางล้านนาซึ่งตีนจกพัฒนาออกมาเป็นตีนคำ ลักษณะของผ้าสิ้นของหนองคายเราจะทอทางยาวเหมือนผ้าสิ้นของไทยยวนอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่เราได้รับเข้ามาจากคำไทยพวนซึ่งหนองคายน่ะเคยเป็นที่ตั้งของมณฑลลาวพวน ในวัฒนธรรมการทอผ้าของ ลาวพวนก็เข้ามาอยู่ในหนองคายดังนั้นเราถึงเรียกว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งรวมของสามวัฒนธรรมก็คือพวนยวนแล้วก็ลาวรวมออกมาเป็นผ้าสิ้นเมืองหนองคายครับผม
การที่เราเอาผ้าทออีสานมาผสมผสานกับวัฒนธรรมอิสลามเนี่ยอาจารย์มองเห็นโอกาสตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ผ้าเขาจะไม่มีเชื้อชาติ ไม่มีศาสนา ไม่มีอะไรที่แบ่งแยก คือหนองคายเนี่ยเราเคยเป็นเส้นทางสายไหม คือการเชื่อมเอาวัฒนธรรมของผ้าในภูมิภาคนี้ส่งต่อกันที่เราจะเห็นได้ว่าลวดลายจากจีนบางอย่างเหมือนของอาหรับ ลวดลายของอาหรับเหมือนของจีน ลวดลายต่างๆ ที่เรารับเอาไว้ทำมาทอเป็นลายมัดหมี่ก็มีเยอะ ก็คือลวดลายพวกนี้มันมีการใช้ร่วมกันมาแต่โบราณ เพียงแต่ขาดการนำเสนอการต่อเนื่อง ดังนั้นนะครับถ้าโครงการเนี่ยผมคิดว่าการที่นำผ้าทอของภูมิภาคนี้ใช้ในเครื่องแต่งกายของอิสลามอีกครั้งเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสที่คนอีสานที่เราทอผ้ากันเยอะมากเนี่ยได้เปิดตลาดใหม่ ให้ทำให้คนส่วนของอาหรับหรืออิสลามเนี่ยได้ใช้ผ้าที่มีคุณภาพถิ่นหนึ่งของโลกไปตัดเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ตรงนู้นอากาศร้อนใส่ฝ้ายใส่ไหมก็ทำให้เย็น
ค่ะ
อากาศหนาวก็ทำให้อบอุ่น นี่คือโอกาสที่เราจะได้นำเอาสองวัฒนธรรมมาเชื่อมโยงเป็น ผ่านเรื่องราวของการทอผ้าครับผม
จากด้ายและไหมเส้นเล็ก ๆ สู่ผืนผ้าที่ผ่านการถักทอด้วยความประณีตและวิจิตรบรรจง ถือเป็นมรดกทางภูมิปัญญาอันสำคัญของผู้คนที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นในพื้นถิ่นอีสานแห่งนี้